สำหรับประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อสัปดาห์ก่อน กระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียก็มีการแถลงว่าเขาจะยุติการฉีดซีโนแวคทันทีที่สต็อกซีโนแวคซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันหมดลง รัฐมนตรีสาธารณสุขของมาเลเซียเขาบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่นี้ไปโครงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของมาเลเซียจะใช้วัคซีนของไฟเซอร์เป็นหลักค่ะ โดยมาเลเซียมีการสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 45 ล้านโดส ซึ่งก็เพียงพอสำหรับประชากร70%ของประเทศ รัฐมนตรีสาธารณสุขมาเลเซียบอกด้วยว่ามาเลเซียสั่งซื้อวัคซีนของซีโนแวค 16 ล้านโดส แล้วก็ฉีดให้กับประชาชนไปแล้วประมาณ 8 ล้านโดส อีก 8 ล้านโดส จะถูกใช้เป็นวัคซีนเข็มที่ 2 สำหรับผู้ที่ฉีดซีโนแวคเข็มแรก แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน จะได้รับการฉีดไฟเซอร์การประกาศยกเลิกการใช้วัคซีนซีโนแวคของมาเลเซียมีขึ้น ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนในการป้องกันไวรัสโควิด -19 ที่มีการกลายพันธุ์ นอกจากซีโนแวคและไฟเซอร์แล้วนะคะ มาเลเซียเขาก็ยังได้มีการอนุมัติการใช้งานวัคซีนของ AstraZeneca CanSino Biologics และ Johnson & Johnson รวมทั้งกำลังพิจารณานำเข้าวัคซีนซีโนฟาร์มอีกด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ